คลิปนี้ขอกลับมาที่การทำใบนะครับทำใบทุเรียนใหญ่จะเอาลูกนะครับ ประมาณถ้าพันภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ ก็จะประมาณเดือนสิบเอ็ดนะครับ ถ้าท่านทำดอกออกได้เดือนสิบเอ็ดนะครับ ปัญหาต่างๆของท่านจะน้อยมากนะครับ จะน้อยมากแล้วก็นั่นแหละมันจะเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการประหยัดต้นทุนนะครับ หรือว่าต้นทุนทำไปยังเฮ็ดดอกในเดือนสิบเอ็ดนะครับ ต้นทุนมันจะสิต่ำแค่แค่ให้ดอกในเดือนสิบเอ็ดคือเป็นตรรกะง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าประหยัดต้นทุนไปได้เยอะมากมากๆ เกือบครึ่ง ครึ่งยังไงหนึ่งทุเรียนที่ออกเดือนสิบเอ็ดนะครับ ตอนดอกบานจะไม่กระทบหนาวนะครับบ่ถึงหนาวบ่ถึงฝนแหลกนะครับบ่จำเป็นต้องเฮ็ดดอกซ้ำนะครับ ผมมีทุเรียนต้นหนึ่ง ตอนนี้แขวนลูกอยู่เนาะผมลองทดลองดูว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมลองปิดดอกทิ้งนะครับสามครั้ง รอบที่สี่ครับ ตอนนี้แขวนลูกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าลูกนะครับ แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสพลาดในการทำลูกได้ถึงสี่ครั้งนะครับ แต่ครั้งหลังๆไปแล้วเนี่ยมันมีหลายเหตุผลนะครับ มันมีหลายปัจจัยที่ไม่ควรทำแต่ว่าถ้าแขวนไม่ได้จริงๆ ก็จำเป็นต้องเอานะครับ เอามาบอกขั้นเฮ็ดได้ดอกดอกแรกนะครับ เดือนสิบเอ็ดตอนเพชรดอก ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกหลายเทื่อนะครับ เพราะว่าบ่ถึกหนาว แล้วก็บ่ถึกฝนแรงนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นสำคัญสุดๆเลยนะครับสำหรับภาคอีสานกับภาคเหนือ ก่อนที่ท่านจะตัดลูกทุเรียนนะครับ เจ้าตัดทุเรียนเบิดก่อนฝนมาครับ อันนี้สำคัญแห้งครับ การตัดทุเรียนก่อนฝนมามันสำคัญยังไง ทุเรียนนะครับคันตกฝนตกต่อเนื่องกันสองสามมื้อนะครับอุ้ยท็อปท็อปลงลูกนี่แบบนักแห้งต้องฉีดยานักแห้งครับ ฉีดว่ามันสองมือสามมือฉีดทีหนึ่งฉีดไอยาป้องกันเชื้อราท็อปลงลูกอะครับ ท็อปลงไม่พอมันไม่อร่อยด้วยครับ ทุเรียนที่น้ำหลายๆมันก็บ่แสบบอกง่ายๆว่าคันเฮาเฮ็ดดอกได้เร็วนะครับเฮาก็ตัดไปเบิดก่อนที่ฝนจะมานะครับ โอเคบ่ครับ ประหยัดต้นทุนประหยัดไปยังหลายๆสิ่งหลายอย่างเลย ประหยัดไปได้เยอะครับ ประหยัดไปได้เยอะ แล้วก็ทุเรียนก็เฮ็ดง่ายนํครับบ่มีโรคบ่มีท็อปบ่มีร่วงนะครับ ขั้นประมาณเดือนสิบสองไปแล้วออกดอกนะครับ ลูกน้อยก็ไปถือฝนครับ หลังจากฝนแหลกมากกับฝนหึมมาตลอด มันก็สิหล่นนะครับ ลูกมันก็สิหล่นประจวบกับลมแรงอีกนะครับ เอาบอกง่ายๆว่าเฮ็ดได้ดอกต้นต้นเดือนสิบเอ็ดกลางๆเดือนสิบเอ็ดนี่สุดยอดครับ ประหยัดต้นทุนไปได้หลายโอ้ย <laughs> ว่าสิเกินว่าสิเกินสั่นๆเอามาซะยาวอ้าวสำหรับทุเรียนน้อยก็สามารถเอาเรื่องนี้ไปปรับใส่กับสวนทุเรียนได้นะครับเฮ็ดจังได๋ทุเรียนมันสิสะสมอาหารได้หลายแล้วก็ต้นมันก็สิโตใหญ่โตเร็วโตไวนะครับไปไปดูทุเรียนผมกันเนาะก่อนจะพูดกัน โอ้ยอดนี้ล้นๆเลยครับ ยอดนี้ ทักษะหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นแห้งสำหรับชาวสวนทุเรียนนะครับ คือท่านถ้าเจ้าเก่งเรื่องนี้เจ้าก็จะสวนได้ง่ายนะครับ ตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าเป็น เป็นอะไรที่จำเป็นมากสำหรับชาวสวนทุเรียนนะครับ ขั้นตัดหญ้าเก่งก็ได้เปรียบละ <laughs> เอาง่ายๆว่าผมพูดเรื่อง บอกแบบติดหัวติดตลกไปนะครับ ถ้าท่าน ท่านคิดให้เป็นจริงเป็นจังนะครับ ปัญหาแรงงานทุกวันนี้มันมันมันขาดแคลนนะครับ มันขาดแคลน มันกลับมาที่ยุคแรกๆที่ผมทำคลิปนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วว่า ถ้าทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวเริ่ม หรือว่าระยะเริ่มต้นนะครับ ประมาณสองไร่พอดีครับ สองไร่ สามไร่ สี่ไร่ สุดๆ แบบคนที่มีความอดทนสูง ความพยายามสูง มีแรงผลักดันเยอะนะครับ ทำได้อยู่สี่ไร่นะครับ ประมาณนี้ มันจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ หมายความว่าดูแลคนเดียวได้ เนื่องจากปัญหาแรงงาน แรงงานหายากแห้งครับ แถมเวลาจ้างคนมาเฮ็ดนี่มันก็บ่คือเอาเฮ็ดนะครับ ผมก็บ่ฮู้กันว่าผมตัดหญ้าอยู่เบิดปีนี่บ่เคยถืกทอจักเทื่อ ผมเป็นไข้จ้างคนมาตัดหญ้าโอ้ยถืกทั้งทอถืกทั้งต้นทุเรียน กกทุเรียนกกบักใหญ่นึงก็บ่ มื่นตาเบิ่งบ่ ทอแม่นอยู่ในดินมันก็ไปตัดถืก ผมก็งงคือกัน ขนาดบอกแล้วบอกอีกว่าอย่าเข้าไปใกล้ต้นทุเรียนเลยบ่ต้องไปตัดมันเลย ใกล้ต้นทุเรียนนะผมสิมาถอนเอง ผมเศร้าเป็นไข้ผมสิมาถอนเอง เรียบร้อยครับ ตัดหอดต้นทุเรียน ต้นใหญ่ๆนี่ล่ะ ต้นซ้ำขานี่มันตาบ่มืดผมจะสิแนมบ่เห็น ผมก็งงคือกัน เอา เอาเรื่องปัญหาแรงงานนะครับ แล้วก็เรื่องระบบน้ำมันก็ง่าย ประมาณขั้นบ่เกินสี่ไร่นะครับ สี่หาไร่นี่ก็ยังพอทนอยู่เนาะ เกี่ยวกับระบบน้ำ หมายความว่ามันง่ายยังไง หมายความว่ามันง่ายตรงที่มันโซนเดียวจบครับ เจ้าบ่ต้องเดินน้ำให้มันมีความยุ่งยากระบบ มีวาล์วเปิดตรงนั้น มีวาล์วเปิดตรงนี้นะครับ บ่ต้องมีเมนใหญ่ๆ ปั๊ม ซัมเมอร์ก็เอาอยู่นะครับ ประมาณ สามไร่เอาอยู่ ซัมเมอร์เอาอยู่ครับ เอาอยู่นะ ซัมเมอร์เนี่ยให้ประมาณ สองถึงสามไร่นะครับ แต่คันสี่ไร่ขึ้นไปต้องเป็นปั๊มหอยนะครับ ปั๊มหอยโข่งนะครับ มันง่ายกับการระบบน้ำแล้วก็ลงทุนน้อยนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าพอได้ผลผลิตแล้วเนี่ย เมื่อเราดูแลอย่างใกล้ชิดทุกต้นนะครับ บ่ได้ขาดตกบกพร่อง บ่ได้ หมายความว่าคันมันหลายเฮาเบิ่งบ่ทั่วถึงนะมันสิมีโรคเข้า มันสิมี บ่ได้เป็นหน่วยทุกลูก บ่ได้ บ่ได้เป็นอันหน่วยหลายทุกต้นจังซี่นะครับ บ่ได้เป็นดอกหลายทุกต้น แต่ถ้าเฮาดูแลทั่วถึงนะครับ เอาหน่อยๆแข็งๆครับ เอาแข็งๆหน่วยละไอ้ต้นละสี่สิบ ห้าสิบหน่วย คันประมาณเข้าปีที่หกนี่ได้อยู่ประมาณแปดสิบ ร้อยหน่วยนะครับ แปะซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว ถ้าตามแนวทางผมนะผมยังยืนยันว่าราคาห้าสิบบาทก็ยังไปได้ครับ ก็คือบอกไฟแล้วผมเอาไปขายตลาดก็ได้ไปพาเนื้อขายก็ได้ครับผมบ่ได้เดือดร้อนนะครับ ผมบ่ได้เดือดร้อน หายไปดน หายไปดนกันเนื่องจากเหตุผลเดียวกันกับที่ผมแนะนำให้เจ้าเฮ็ดทุเรียน ดูแลผู้เดียว เงินบ่มีจ้างคนบ่หลายเครื่องจักรบ่มีก็เฮ็ดสี่ไร่เนาะสามไร่สี่ไร่แต่ผมเองมีอยู่สิบห้าไร่ครับ ตัดแต่หญ้าก็จนเหย้า <laughs> แนะนำนะครับแนะนำถ้าทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ท่านต้องเตรียมแปลง เพื่อรองรับ เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับบ่ว่าจะเป็นรถตัดหญ้า รถแก่ปุ๋ยรถเข้าไปฉีดยานะครับรถแอร์บัสให้มันเข้าได้นะครับ สังสวนนี้นะครับบ่ได้วางแผนไว้เข้าบ่ได้นะครับ รถสุกครับ <laughs> รถสุกเอารถสุกสุกเอาโอ้แบบเมื่อย <laughs> แบบเมื่อยแต่สวนใหม่นี่เขาได้อยู่นะครับสวนใหม่สวนสวนต้นหน่อย ผมเอิ่นสวนต้นหน่อยว่าสวนใหญ่เพราะว่าจำนวนมันหลายกว่าเนาะเออ <laughs> เขาได้อยู่อ่ะมาเรื่องของเรานะครับ การที่จะ ให้ทุเรียนสะสมอาหารได้นะครับผมบอกง่ายๆว่า มันบ่ได้มันบ่ได้ขึ้นอยู่ว่ามีหลายสูตรนะครับว่า บางสวนก็ไว้กิ่งหลาย บางสวนก็ไว้กิ่งหน่อยไว้กิ่งหลายหรือไว้กิ่งหน่อยก็แล้วแต่เจ้าครับ ไว้แบบใดก็ได้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับขออย่างเดียวนะครับผมขออย่างเดียวว่า โดนแดดครับใบทุกใบต้องโดนแดด ใบ สิหลายก็ได้ขอให้ถึกแดดเออเจ้าจัดสภาพจัดกิ่งจัดจังใดก็ได้กิ่งหลายก็ได้ครับแต่ทุกใบต้องโดนแดด เพราะว่าใบเขียวของทุเรียนเนี่ยมันเป็นโรงครัวเนาะผมบอกว่ามันเป็นโรงครัวการที่มันจะเอาอาหารไปสะสมได้มันต้องปรุงก่อนนะครับมันต้อง ปรุงมันต้องผ่านโรงครัวต้องมีแม่ครัวเฮ็ดอาหารก่อนต้องถึกแดด แม่ครัวคือแดดนะครับโรงครัวคือใบเขียวนะครับ ถ้ามันบ่ถึกแดดนะครับมันบ่แม่นการสะสมอาหารมันยังเป็นภาระอีกครับ เป็นภาระให้ต้นครับเป็นภาระให้ต้นทุเรียนนี่แหละครับ เอาอาหารหมูไปกินนี่แหละเจ้าของบ่ถึกแดดโรงครัวเจ้าของ บ่มี บ่มีแม่ครัวเออบ่มีแม่ครัวเพราะว่าบ่ถึกแดดนะครับก็ผลิตอาหารบ่ได้ก็กินอาหารจากคนอื่นไปนะครับกลายเป็นภาระนะครับ หลักการเดียวกันครับผมเฮ็ดสวนกล้วยเลยครับ ใบเถาแน่ใบออกเหลืองแรงเหลืองเหลืองเหลืองแน่ ก็คือว่าสังเคราะห์แสงได้หน่อยนะครับประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงลดลงนะครับตัดถิ่มเบิดครับ ใบสวนกล้วยผม ถ้าสภาพปกติผมไม่ทันนะ มันจะอยู่แค่ประมาณ ห้าใบแค่นั้นแหละครับมีแค่ห้าใบใบขึ้นมาห้าใบนอกนั้นตัดทิ้งเบิดครับมันเบิดสภาพ มันมันหมดสภาพเอ่อ ที่จะปรุงอาหารนะครับที่จะสังเคราะห์แสงนะครับประสิทธิภาพมันลดลงนะครับเอาไว้มันก็เป็นภาระนะครับ เอาอันอาหารที่ใบไม้เฮ็ดขึ้นได้เนี่ยไปให้ลูกมันดีกว่าให้หน่วยมันใหญ่นะครับคือกันกับทุเรียนเลยครับ ใบที่บ่ถืกแสงมันเป็นภาระนะครับมันเป็นภาระ มันมากินอาหารหมู่นะครับมันมากินอาหารหมู่ แล้วก็ลำต้นนะครับลำต้นยังไงก็ขอให้โดนแดดนะครับ คันลำต้นบ่โดนแดดนะครับ มันจะมีโรคพิเทียมเขานะครับช่วงแขวนลูกนะครับเพราะว่า เขาใส่อาหารไปหลายนะครับเอาอาหารไปเลี้ยงลูกนะครับเฮ็ดให้ใบ เอียงกับบ่ค่อยระบบก็ใส่อาหารหลายนั่นแหละครับก็บ่ค่อยแข็งแรงใส่แรงงานไปหลายนะครับ กิ่ง ที่บ่โดนแดด ก็แขวะก็ลูกบ่ออกคือกันนะครับไอ อาจสิออกดอกแต่ว่าอาจสิร่วงเบิดนะครับบ่ติดลูกติดลูกยากนะครับติดลูกยาก ข้างล่างๆนะครับติดลูกยากนะครับไม่โดนแดดด้วยแล้วก็ ทุเรียนเข้าอาหารไปเลี้ยงข้างบนก่อน บางคนที่สังเกตว่าเตรียมงาใหญ่ๆไว้ให้มันอยู่ข้างล่างมันไปออกเอียงหน่วยแต่อยู่ยอดอยู่ยอด ทุเรียนเขาเลี้ยงยอดก่อนนะครับก็ส่งอาหารไปยอดก่อน มันก็สิถ้าอาหารสะสมได้มากพอเพียงพอ ดีพอนะครับ ดอกหน่วยมันก็สิมาถึงงาข้างล่างนะครับ แต่คันบ่เพียงพอนะครับอาหารบ่เพียงพอหรือว่าสะสมบ่ได้ดีพอนะครับหน่วยมันจะไปขึ้นอยู่ยอดยอดมันครับ เออมันจะไปขึ้นอยู่ยอดยอดมันงาใหญ่ๆอยู่ข้างล่างบ่ออกดอก โอเคบ่ครับ หลักการนี้สามารถเอาไปปรับกับทุเรียนเล็กได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเจ้าอยากให้ทุเรียนเจ้าใหญ่ไว้นะครับก็พยายาม ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่ใบทุกใบมันถึกแดดอะไรมันก็จะ มีคุณภาพในการปรุงอาหารนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่างาลำต้นมันถึกแดดนะครับมันก็จะ โรคมันหน่อยครับมันบ่ค่อยเป็นโรคครับ อีหลีล่าดำหนาฝนนี่ฝนตกชุกๆ สามสี่ มื้อนี่ครับดำๆต้นดำๆขึ้นมาเลยถึกแดดสองมื้อแค่นั้นแหละครับหายเบิดเลยจางลงไปเลยครับ แดดสำคัญมากครับแดดสำคัญ มา คลิปสั้นๆนะครับวันนี้มาต่างมาเล่าให้ฟังเรื่อง เรื่องการสะสมอาหารนะครับใบไม้ผม โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ใบใบนี้ผมเห็น ใช้ได้ครับใบหนึ่งครับใบหนึ่งจากผมแต่งกิ่งโลนๆนะครับตอนนั้น แทบสิแนมบ่เห็นใบเลยมีแต่งา ตอนนี้ก็กลับมามืดอีกคือเก่าละครับกลับมามืดอีกคือเก่าแต่ว่าผมไปไล่ลีแขนงข้างในนะครับผมบ่ให้แขนงข้างในขึ้นแล้ว ก็คืออยากให้แสงโดนลำต้นนะครับ มีปัญหาอีหยังถามได้ที่กลุ่ม แนวทางทำสวนทุเรียนต้นทุนต่ำนะครับ เพื่อความยั่งยืน ด้านการเงินของครอบและก็ผมขอฝากนะครับ มันบ่แม่นเพจนะครับ มันบ่แม่นของผม เพื่อนๆทุกคนสามารถไปตอบคำถามได้ครับ ช่วยมือใหม่นะครับ เอาบุญนำกันนะครับ เอาบุญนำกัน ซอยมือใหม่ซอยคนที่บ่ฮู้นะครับ มือหนึ่งก็สิมีคนกลับมาซอยเฮา ในช่วงที่เฮาต้องการคำแนะนำคือกันครับ มันเป็นหลัก พุทธศาสนานะครับ หลักพุทธธรรมนะครับ ซอยกันมันเป็นกลุ่มของเฮานะครับ มันเป็นกลุ่มของเฮา ผมบางทีก็ได้ตอบบ่ได้ตอบนะครับยากงานก็บ่ได้ตอบ ซอยซอยกันครับซอยน้องใหม่นำนอครับสำหรับฝากไว้สำหรับผู้ที่ เฮ็ดมาโดนแล้วเริ่มมีประสบการณ์นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ